โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เอาใหม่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 
รูปไหนรูปไหนรูปไหน
ก็จะได้เกิดใกล้ๆไง
สุสานพี่สุสาน
จะได้ไปลูปต่อจะได้รอดูว่าจะไปตรงไหนอ่ะ
หัวหมอเกินขับรถก็ไม่ต้องขับ
ขับเป็นคนขับนะ
ฮะ
ขับนิดเดียวไงแต่ขับนาน
ๆเฮ้ยเฮ้ยขับอะไรวะ
ๆเมื่อกี้เจอที่รักด้วย
ครับ เบาหวานขึ้นยังอ่ะเบาหวานขึ้นยัง ไม่ได้อ้วนนะ
รอตรงลานจอดรถนะ มากันยัง
โอเคโอเคโอเค ไม่ได้อ้วนนะแต่เบาหวานมันขึ้นตา โอ้
เอ้ยใครอ่ะ
โหแม่งเอ้ยเขาขายอยู่
ไปไป
ไม่อยาก เอาภาพก่อนนะ
นางฟ้าก็ได้
มาสีขาวมา
แถวนางฟ้าแถวนางฟ้า
ขึ้นมาสุสานข้างหน้าได้ไหมพี่ ไปข้างหน้ากลับไปข้างหน้ากลับไปข้างหน้า
มาฝั่งสีขาวฝั่งสีขาว
ค่อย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 เล่นเป็นเทียม
พี่มีสีเขียว
โอ้
พี่เซฟเซฟอย่าพาขำ เซฟเซฟเซฟ
ด้วยกันครับเล่นด้วยกัน
ตาสองอ่ะ
ฮัลโหลเราไม่ต้องเล่นแยกกันนะเอาเพื่อน
มารวมกันฝั่งนี้มารวมกันฝั่งนี้
ไอเกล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 
โอ้ยอย่าทำเร็ว
ฝั่งนี้พี่
อย่าทำเกลอย่าทำเกล
โอ้โห
ก็อยู่ในน้ำมา
อย่าทำเร็ว เอาพี่ทำเร็วทำไม พี่บอกว่าคนอื่นจะทำเร็วแต่พี่ทำเร็วเองนะ พี่บ่าว ชุบ
ทำไมผมไม่เห็น
งอนแล้วไม่คุยด้วยหรอก
ทำไมผมไม่เห็นไปมั่ง
อย่าทำเดลนะอย่าทำเดลโอเคไหมคะ อย่าทำเดลนะ
ไม่ต้องมาพูดเลย งอน งอนเว้ย
เฮ้ยเราเข้าวอร์ด้วยนะตื่นมาเข้าวอร์หน่อยนะ ไปกันใหญ่ตื่นมาเข้าวอร์หน่อยนะ
เอาเก่าเล่นก่อน
ไปใหญ่ตื่นมาเข้าวอร์หน่อยนะ
ไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
พี่บ่าวทำเดียวทำไม
พี่ยังไม่ได้ตีหนูเลย
ไม่ต้อง อย่าทำหนู อย่าทำ
ตายสองอ่ะชุบหน่อยครับ
ร้องไม่ทำ
เก็บอยู่
กูตีแต่หัวเพื่อนเป็นไรมากปะ
มีคนเก็บอ่ะมีคนเก็บ
ลงมาเลยลงมาเลยตัวดี
จะตีก้นจะตีก้นให้ลายเลย จะตีก้นให้ลาย
มาสิ
เกลอย่าดีโดเกล
เราเข้าวอครบแล้วใช่ปะ
เรียกเพื่อนเข้าวอเรียกเพื่อนเข้าวอ
เราเข้าวอครบแล้วใช่ปะ
ชนะ
ไอ้เขาจะชุบนะคนหนึ่งนะคนหนึ่งมาเล่นมีดหน่อยเล่นมีด ตายแล้วตายแล้ว เอ้ยสีขาวเขามา
ก่อนก็ได้
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
เอาคืน
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่แหละ
ไปกันต่อ
เสมอกัน1-1คิดถึงพี่บ่าว
เฮ้ยเพื่อนเราล้มเยอะนะ
เอ้ยโอเวอร์ไซด์ชุบเพื่อนนะเข้าวอลด้วยนะชุบ
โอ้ตายอย่างเยอะ
โอ้ยมันเยอะจังวะ โอ้กูปั๊ม
พระอยู่สุสานพระอยู่สุสานเยอะพระอยู่สุสานเยอะรีวอลด้วย
หมดแล้วป่ะเพื่อนเรา เอายังไม่หมดเลยเรียกกดมาแล้ว
หนูก็ออกมาแล้วเพื่อนยังไม่หมดเลยปะ
ไม่รู้พี่ผมกดออกแล้วเหมือนกัน ดูอะไรน้ำต่อนะพี่มีใครไปไหม
ไป
เอาแม่งไม่รับไปด้วยอะไรพี่เขาไม่โดนน้ำหนูไปด้วยดูดิ
แล้วผ่านอ่ะ
ใครมีรถไหมอ่ะ คุณหมดอ่ะไม่รู้คันไหน
แนะนำหรอ
เรียนนำ
โอเค
แก้วไปไหนอ่ะ
ขึ้นมาคันใครก็ไม่รู้ ขึ้นหมดทุกคันอ่ะ
หลุมไหน
แลนด
ำค่ะ
นำพี่
มา
ไปพร้อมกันนะ
เว้ยเพื่อนอย่าไปตายก่อนนะ
เราเข้าวอลกันหน่อยดิ
มีคนเน่าไปแล้ว
ที่เบิกรถที่
มีคนบวชอยู่
จอดที่เบิกรถ
พี่บุ๊ท
เพื่อนตายหมดแล้ว
เพื่อนออกมาเล่นข้างนอกได้นะเฮ้ยดูไว้เขาชุบข้างนอกคนหนึ่งนะ
โอ้ข้างหลังก็โดนนะ
ไม่มองไม่เห็น โอ้ ยสีครีมมาอีกโอ้หลายเยอะเนอะหลายอย่าง ทุกคนตัดคลิปด้วยนะที่พี่เขาแนะนำตัวโอเคปะ ลงให้หมดทุกช่อง
เราลงมาไป
โอ้ยเกลตายเลยก็ไม่รู้แบบตัวเองยังไม่ได้ตีอ่ะแบบไม่ได้มองอ่ะ กูตายแต่ไม้จาก ที่ไหนก็ไม่รู้ ตายจากไม้ที่ไม่ได้มองอ่ะ ช่วยกันตัดคลิปหน่อยนะทุกคน ตกลงแก๊งชื่อกันไปกันใหญ่หรือไปกันยังวะ ไปกันยัง
ยิบก่อนยิบ
โอ้ไซส์เกิดมาแล้วรีวอร์ด้วย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยหอมหอมหอม
ลุมหน่อยพี่เบาช่วยน้องเกลหน่อย
เพื่อนหน่อยดิเอดีหมดอ่ะ
ADD หมด อุ๊ยที่รักห่างแค่เพียงเอื้อมมือ อยากรู้ที่มาของชื่อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสัมภาษณ์หัวแก๊งให้โอเคไหม
เพื่อนเยอะหยิบเพื่อนเยอะ กันหน่อยกันหน่อย
ชื่ออะไรเนี่ย บูทบูทบูท เอ้าไม่บูทอ่ะ โอ้ยโดนบล็อกอย่าอย่า อย่า อย่าทำคอยอย่าทำคอย โอ้ย พี่ช่วยเร็วเร็ว เดี๋ยวเราหรือว่าชอบไปกินเหล้าที่ร้านไปกันร้านไปกันใหญ่คือร้านอะไรก่อน ร้านอะไรจ๊ะ โอ๊ย แม่งโคตรจะนัวนัวดูดิโคตรนัว มีอีกปะ เพื่อนเราหมดแล้วปะหมดยัง
ไม่เอา
มันสู้ไม่ได้อะ
ครับช่วยหน่อยครับผมโดนตำรวจหาเรื่องครับ
รถสี่ล้อ
มันมารับไหนได้ไหมพี่
ที่ไหนที่ไหน
สี่ล้อ
ที่